นะคะนี่ก็แช่ข้าวเหนียวไว้นะคะ2 ชั่วโมงนะคะแช่ข้าวเหนียวไว้นะคะ นี่นะคะจะมานึ่งข้าวเหนียวนะคะนี่ซึ้งนึ่งข้าวเหนียวนะคะกับหม้อหุงข้าวนะคะแล้วก็มีผ้า นี่นะคะผ้าคล้ายๆผ้ามุ้งนี้นะคะมาลอง แบบนี้นะคะลองแบบนี้นะเทข้าวเหนียวกันเลยนะคะ เทข้าวเหนียวใส่ไปเลยนะคะ นี่นะ นะคะเทข้าวเหนียวใส่ซึ้งแล้วนะคะ กวาดให้มันเรียบๆสักหน่อยนะคะกวาดให้เรียบๆทีนี้ก็คลุมไว้นะคะผ้าที่ เนี่ยนะคะคลุมไว้เนาะ ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะมีน้ำเนาะมาลองไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะค่อยเอาไปนึ่งนะ น้ำสำหรับนึ่งนะคะไม่เยอะนะคะประมาณนี้นะคะนะ นี่นะคะ นี่นะคะหม้อนะคะ นึ่งนะคะ นี่นะคะ ตั้งอุณหภูมิไปที่ steam นะคะตรงนี้นะ steam นึ่งนะคะ ตั้งไปที่15 องศานี่นะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็มากดนึ่งนะคะนี่เนาะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาข้าวเหนียวนี่นะคะที่เราทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะใส่เข้าไปนะคะที่หม้อนะคะ ปิดฝานะคะ นึ่งไป 15 นาทีนะคะ นึ่งนะคะ15
Smells good, babe.
ใส่กล่องข้าวเหนียวนี้นะคะ แบมบูบ็อกนะคะ เสร็จแล้วนะคะสุกแล้วเนาะเปิดดูนะคะ นี่นะโอ้ เปิดดูนะคะ เป็นยังไงบ้าง
มาดูกันนะคะสุกแล้วนะคะ มาดูว่าจะสวยงามขนาดไหนไม่แฉะนะคะ นี่นะคะมาคนดูนะคะ ไม่แฉะนะคะเรียงตัวสวยเลยนะคะเรียงเม็ดสวยเลยนะคะ
สวยเลยนะคะ สวยเลย
นี่นะคะข้าวเหนียว ของเรานะคะข้าวเหนียวไทยนะคะสวยงามเลยนะคะไม่แฉะ
เรายกออกเลยนะคะ
นะคะ
นี่นะคะ นี่เนาะนะคะข้าวเหนียวที่นึ่งนะคะ sticky rice cook sticky rice นี่ค่ะนี่นะ มาใส่จักน้อยนะคะใส่ข้าวเหนียวก่อนโอ้ ควัน นะคะหมองเลยนะคะร้อนๆเลยนะคะนี่เนาะ หอมๆเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยนะคะ นะคะ เนาะ นี่นะคะ นะคะ ร้อนเลยนะคะ ร้อนเลยนะ ข้าวเหนียวนะคะนี่นะ เอาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะนะคะ นี่นะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะโอ้ย ร้อนเลยนะคะ